อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้ Wynn and Laa Family มาขึ้นรถไฟกันนะคะ นี่มีเพื่อนๆมาด้วยนะคะ มีมีนามิลีน ไรวิน ไลลา
ที่ไหนนะกู
วันนี้เพิ่งมันไปเล่นสวนน้ำโพโลโลมากันนะคะ
ไปอีรถไป
เลยพากัน เออ เลยพากันมาขี่รถไฟค่ะ
บอกให้พี่แอนหน่อย
นี่มีกี่ขบวนคะเนี่ย รถไฟไอ้ตั้งขบวนหน้าเลย
มีสี่ขบวนค่ะ
เออมีสี่ขบวนเหรอคะ อู้นี่รถไฟมีสี่ขบวน
เมื่อมันจะไปอ่ะ เดี๋ยวก็ออก
นี่ไงแต่รถไฟจะเต็มแล้ว รถไฟจะออกแล้ว ปูนปูน นี่รถไฟโทมัสป่ะเนี่ย เออรถไฟโทมัสเออ นี่รถไฟโทมัส อืม
บายบายป๊าป๊าบายบายนะไปแล้วไปแล้ว
อืม
รถไฟไปแล้ว
นี่รถไฟไปแล้ว นี่ ไหนรถไฟ ไรวินนั่งตรงนี้ก็ได้ลูกนั่งเบาะหลังก็ได้ลูกนั่งเบาะหลังอันนึงหนูจะได้หันหน้าไปข้างหน้าไงครับไรวินนั่งเบาะหลังคนเดียวเลย เนี่ยเบาะเนี่ยคนเดียวเนี่ยลูกนั่งเบาะนี้คนเดียวเลย
ไม่เอาลูกโป่งไป
ปูนปูนปูน
เอาดิรถไปโยนนะ
รถไฟจะชนนะพ่อ เออ โอ้รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วดูดิ ปูนปูนปูนไลลา bye bye ไรวิน bye bye โอ้ รถไฟไปทางไหนนะ ดูสิ รถไฟไปแล้วไปแล้วขบวนมาแล้วรถไฟพาไปเที่ยวแล้ว นี่มีสนามเด็กเล่นเด็กน้อยด้วย นะคะเซ็นทรัลบางนานะคะ นี่เห็นไหมโอ้มีตู้หยอดเหรียญเต็มเลย โอ้ ตู้หยอดเหรียญเต็มไปหมดเลย ดูสิ นี่มากันหรือยังนะ เด็กๆมากันหรือยังนะ รถไฟมากันหรือยัง ดูสิเด็กๆรถไฟมากันหรือยัง นี่ไงรถไฟมาแล้วค่ะ รถไฟมาแล้วโอ้รถไฟโรมัสมาแล้วค่ะ มาแล้วไลลามาแล้ว เอ๊ะไปเที่ยวไหนกันมานะเด็กๆเด็กๆไปเที่ยวไหนกันมา ฮะไรวินไปเที่ยวไหนมา
ไปโฮมโปรมา
ไปโฮมโปรมาโอ้ นี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
นี่เด็กๆสิเด็กๆสนุกไหม สนุกไหมนั่งรถไฟเที่ยว โอ้ ดูสิพี่เลลา
พี่เลลาคิดถึงแม่
ง่วงนอนหรือเปล่าพี่เลลาเนี่ย
แม่แม่
ฮะ ง่วงนอนหรือเปล่านะ นี่รถไฟจะจอดสถานีแล้วนะคะ สิ้นสุดสถานีแล้ว สิ้นสุดสถานีแล้ว ปูนปูนปูน จอดแล้วเด็กๆ